สวัสดีครับผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา 6205095 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 รหัสวิชา 11126013 Computer Aided Design ส่วนของคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็น homework ที่ 9 part ที่ 19 เป็นที่ส่วนลิ่มของเครื่องยนต์นำมาลง template ครับ เปิดในส่วนของ New Template ครับ ปิดในส่วนของ Model View ครับ View Palette เปิดไปที่ชิ้นที่ 18 ครับ กี่ เลือกเป็นแบบ Right ครับผม แล้วก็ ดึงลงมาด้านล่างนี้ครับ โอเค เยียดเสียออกไปครับ จากนั้นแล้วก็คลิกที่ขอบ เลือกเป็นแบบที่ 2 แล้วก็สเกล ก็ใช้เป็น 7:1 ครับ จัดตำแหน่งเล็กน้อยครับผม เสร็จแล้วก็ไปที่ annotation ครับ center mark เลือก นี้ เลือกเป็นตำแหน่งนี้ครับ slot เลือก 1.5 ครับ เอาเป็น 1 ครับ ยังไงไป 0.5 ครับ คลิก แล้วก็ Smart Dimension ครับ 15 R3 ก็ 6.5 ครับ เมื่อบอกขนาดครบแล้วก็ มาในส่วนของการแก้ไข ชื่อเทมเพลตครับ นี่ก็เป็นชื่อ e วงเล็บ เป็น d6 x 1 x 15โอเค คลุมดำขนาด 20 แล้วก็จำนวน 1 ชิ้น สเกลเป็น 7:1 ครับ โอเค ชื่อก็เป็น S S L ที่ 19 ครับ โอเค ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับนี่ครับ